สวัสดีค่ะ วีวี่สตอรี่ยังอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ ด้อมๆมองๆนี่ไม่ได้จะปีนรั้วไปเอาอะไรเขานะคะ แต่กำลังมองความสวยงามของต้นไม้ค่ะ ซึ่งอยู่ตรงอำเภอเมืองเลยนะเพื่อนๆ เราจะพาเพื่อนๆไปซุ้มลั่นทมค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้กับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ไม่ใช่ใกล้สิ อยู่ข้างในเลยนะคะ
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดน่านโอ้โหคุณด้วยดูฝั่งนู้นสิพระธาตุช้างคำ สวยจังเลย โอ้ มีเจดีย์สีทองด้วยเนาะเห็นไหม
อ้าว ฮะ จริงอ่ะ <laughs> วันนี้ประตูนี้ปิดตาย โอ้โห
อุโมงค์ลั่นทม จะได้ไม่มีแสง
ในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะคะ ปิดไม่ให้เข้าชมนะคะเพื่อนๆ ไปได้แค่ตรงอุโมงค์ของต้นลั่นทม บางคนก็เรียกว่าซุ้มลีลาวดีค่ะ จังหวัดน่านนี่วัดเยอะจริงๆนะคะ วัดสวยงามเยอะแยะไปหมด วันนี้ก็จะตั้งใจพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมวัดหนึ่ง ซึ่ง เอ่อตั้งใจมากนะคะ เพราะว่าต้องขับไปที่อำเภอท่าวังผาเลยค่ะ แล้วระหว่างทางก็ฝนตกนะคะแล้วก็ได้ชมทัศนียภาพหมู่บ้านต่างๆนะ เห็นความสงบเรียบง่ายนะคะ ของชาวจังหวัดน่าน แล้วก็อากาศดีมากเวอร์ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะมาถึงแล้ววัดก๋งนะคะ หรือว่าวัดศรีมงคลนะคะเพื่อนๆ ซึ่งอยู่ท่าวังผาจังหวัดน่าน เป็นวัดที่มีชื่อเสียงมายาวนานนะคะ จัดสร้างมาเนี่ยประมาณ สองร้อย ปีนะ ประมาณนั้น สองร้อย ปีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวตามวีวี่เข้าไปข้างในเลยค่ะ มองจากด้านนอกแล้วก็ใหญ่โตอยู่นะ นี่จะเป็นการมาครั้งแรกเลยนะ มีคนแนะนำว่าถ้ามาถึงจังหวัดน่านต้องมากราบนะคะ หลวงปู่ก๋งค่ะ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดน่านนะคะ เดี๋ยวตามวีวี่เข้าไปข้างในค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆดูสิคะ วัดสร้างขึ้นมานะคะ ใหญ่โตแล้วก็มีศิลปะวัฒนธรรมนี่แค่ด่านแรกที่เดินเข้าไป ก็จะเจอกาดข่วงวัดนะคะ กาดเนี่ยแปลว่าตลาดนะคะเพื่อนเป็นภาษาภาคเหนือเขาก็เรียก ว่ากาดนั้นกาดนี้นะคะ นี่เดี๋ยวตามเข้าไปเขาบอกว่ามันมี วัดที่มีพระพุทธรูปหยกที่ใหญ่มากๆด้วยนะคะวีวีเองก็อยากจะเห็นเพราะว่าเป็นคนที่ชอบรัตนมณีหรือว่าหินมงคลต่างๆนะคะ ผ่านเข้าไปก็เขาจะจัดให้เหมาะกับการมาวัดแล้วก็บวกกับความเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ใส่ความเป็นภาคเหนือพื้นบ้านเข้าไป ในระหว่างที่เดินทางเข้าไปนะคะ ก็จะได้ยินเสียงดนตรีเพราะๆตลอดเวลานะคะ แต่เราไม่สามารถให้เพื่อนๆได้ยินเสียงนั้นได้ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะคะ เพื่อนๆก็เลยจะได้ยินเพลงที่วีวีจัดให้ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะตรงนั้น นั่นคือทุ่งนาดอยภูคา เป็นทิวเขาสวยมากนะคะ เห็นไหมเขียวขจีไปหมดเลย ต้องยกกระโปรงขึ้นเวลาเดินนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ แต่ว่าไม่ได้โป๊นะคะ ข้างในมีกระโปรงยาว ซับไว้อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ เห็นวิวเหมือนที่วีวีเห็นนี่หลังฝนตกนะคะ จุดข้างล่างนั้นจะเป็นคาเฟ่ค่ะ ซึ่งจัดโดยวัดนะคะ มีการปลูกข้าว มีผักนะคะ แล้วก็มี การทำงานจริงๆนะคะ ข้างล่างนั้นมีผลิตผลของวัดนะคะ แล้วก็ชาวบ้าน ภูเขาสวยมาก อยากไปดอยที่เห็นข้างหน้านั้นเลยนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วไปดอยเสมอดาวติดใจมันสวยจริงๆเลย อิจฉาคนน่านมากมายนะคะ มีวิวสวยๆ อากาศดีๆ ทุกๆวันเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ ดอยสวยมากประทับใจนะคะ แล้วก็จะมีลำแสงเนี่ยพาดลงมา เราไปถึงช่วงประมาณบ่ายโมงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้ฝนตกฟ้าก็เลยไม่ได้เปิดซะเต็มที่นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นพระอุโบสถนะคะ ข้างใน เขาจะมีการสวดมนต์ นะ ด้านในกันนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ ก็สามารถมากราบพระข้างในได้นะคะ มีพระทันใจด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววีวีจะพาเดินเข้าไปดูนะคะว่า ตรงจุดนั้นน่ะเขา มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆมานะคะ จะบอกว่าพื้นที่มันกว้างนะ เพื่อนๆก็ ค่อยๆเดินดูนะ ในส่วนที่เป็นแกรนิตก็ระวังลื่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าพอเราโดนน้ำเนี่ยมันลื่นนะคะ ดอกไม้เขาจะจัดไว้ให้เราเป็นชุดๆนะคะ สำหรับท่านที่อยากจะทำบุญนะ ก็สามารถหยอดตู้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าข้างในก็จะมีพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะคะ หลากหลายอายุก็มาสวดมนต์นะคะ จุดนี้ก็มีคนนั่งสวดมนต์อยู่ นี่ก็ไปแอบดูเขานิดนะคะ มาต่างบ้านต่างเมืองก็ต้องอ่าดูก่อนนะ เราจะได้ไหว้ถูกนะคะ นี่ค่ะแสงแดดเริ่มจะมานะคะ สวยงามไหมล่ะเพื่อนๆ ดูสิบรรยากาศดีมาก เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยทีเดียว เออเดี๋ยวนะคะ ดิฉันยังไม่เคยไปสวรรค์นะคะ ดิฉันเปรียบเปรยประมาณนั้นว่าน่าจะสวยประมาณนี้ นี่ถ่ายมาจากชั้นสองของอาคารนะคะ ข้างซ้ายมือของวัดนะคะ ให้เห็นว่าเขาปลูกข้าวเยอะมากเพื่อนๆ สุดลูกหูลูกตานู่นเลยทีเดียวนะคะ อยากเดินลงไปข้างล่างนะคะ ว่าเขามีร้านอะไรขายบ้างนะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูข้างล่าง เอ๊ะ บันไดลงมันอยู่ตรงไหนเนี่ย หาบันไดลงไม่เจอนะคะเพื่อนๆ มันกว้างมากมาย นี่นะคะ คนที่สวดมนต์ก็เริ่มทยอยกันออกมาแล้ว เดี๋ยววีวีนะคะ มีภารกิจก็คือจะลงไปข้างล่างตรงทุ่งนานะคะ แล้วก็จะไปกราบพระพุทธรูปหยกนะคะ ตามความตั้งใจ ก่อนจะไปตรงนั้นนะคะ ขอถอดชุดข้างนอกออกก่อนค่ะ มันเปียกหมดแล้ว ก็ชิงช้าเขาแข็งแรงมากนะคะ รับน้ำหนักเราได้ หนึ่งร้อยกิโลนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆ นี่นะคะ คุณทิวาก็นี่เลยค่ะ ขึ้นม้านะคะ วีวีขึ้นไม่ได้นะคะ กลัวม้าหัก <laughs> นี่นะคะ ก็จะมีม้าแล้วก็ให้ขึ้นไป ก็บอกคุณทิวาว่าต้องประมาณว่า action เหมือนขี่ม้าจริงๆนะ ไปรบนะทีเดียว ม้าขาวด้วย โซนนี้ก็ทางวัดจะจัดให้มีชุดเครื่องประดับนะ เผ่าต่างๆนะ ให้เราได้ถ่ายรูปนะคะ ไม่คิดค่าบริการใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าใช้แล้วก็เก็บให้ทางวัดด้วยนะคะ วัดก็จัดตกแต่งมากมายหลายโซนเลยนะคะ ให้ญาติโยมเนี่ยได้มาพักผ่อนนะคะ มาวัดแล้วก็ได้พักผ่อน เป็นวัดกึ่งดูเหมือนการจัดโซนคาเฟ่ทุ่งนานะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ ดูแสงสิ แสงสวยมาก อู้ เห็นไหมล่ะว่ามันสวย ใครมาน่านนะคะ ห้ามพลาดเป็นอันขาดวัดก๋งนะคะ ท่าวังผาออกมาจากอำเภอเมืองประมาณสี่สิบนาทีนะคะ โดยประมาณนะ ประมาณ สี่สิบนาทีนี่ค่ะ แสงพาดลงมา สวยงามเป็นที่สุดนี่นะคะ วีวีลงมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับพัดสีแดงประจำตัวนะคะ ขอเดินชมทุ่งนานิดนึง เขาก็มีเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพื่อนๆ ร้านกาแฟนะคะ ร้านอาหาร ช่วงที่วีวีไปนี่โควิดรอบแรกหมดไปแล้วนะคะ แต่เราก็ยังพกหน้ากากไป ถ้าอยู่ใกล้คนอื่นเราก็ต้องใส่หน้ากากนะคะ นี่เดินชิวๆคนเดียวก็เลยไม่ได้ใส่หน้ากากไว้นะคะ เพื่อนๆ รอบตัวตรงนั้นก็ไม่มีคนนะคะ นี่ค่ะ ทุ่งนาก็จะสูงเท่าเอวดิฉันแล้วนะคะ ต้นข้าวก็กำลังออกรวงกันเลย เห็นไหมคะว่าเขาจัดโซนเยอะมาก ฮักนาน่านก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ นี่ค่ะเราเจอพระพุทธรูปหยกองค์ใหญ่แล้วนะคะ ก็จะเข้าไปไหว้นะคะกราบสักการะขอพร ดูเสาสิคะเพื่อนๆ ต้นใหญ่มาก แล้วก็พระพุทธรูปหยกนี่หยกหนึ่งก้อนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ พระประธานเป็นหยกสวยงามสง่าสุดๆเลย แล้วข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ ซ้ายมือของวีวีที่ว่าอยู่ ตรงนั้นจะเป็นน้ำมนต์ส้มปล่อยนะคะ ซึ่งเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่เหล่าพระแล้วก็เณรเนี่ย จะมาสวดมนต์นะคะ แล้วก็ทำน้ำมนต์นะไว้ให้ญาติโยมเนี่ยนำกลับบ้านไปได้นะคะ เพื่อ เอามาพรมบ้าน เอามาผสมน้ำนะคะ ไล่สิ่งอัปมงคลในบ้าน เราก็ได้นำน้ำมนต์เนี่ยกลับมาด้วยนะคะ เพื่อนๆทำบุญกับวัดไปนะคะ แล้วน้ำมนต์เนี่ยก็ส่งให้ลูกศิษย์นะคะ ของวีวีในคลาสต่างๆ ได้มีน้ำมนต์ ไว้นะคะ เป็นสิริมงคล วันนี้ได้มาวัดก๋งครั้งแรก รู้สึกดีมาก พลังงานดีมากนะคะ แล้วก็วัดเนี่ยมีการจัดการบริหารวัดอย่างดี สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ผู้คนนะคะก็น่ารักมากๆ รอบๆตัวนี่ก็มีการ ตั้งนะคะ แผงขายของเนาะ มีผลิตผลชาวบ้าน มีผ้าทออะไรแบบนี้ค่ะ ในราคาไม่แพงนะ ผู้คนยิ้มแย้มแล้วที่ชอบมากๆคือห้องน้ำสะอาดมาก ลานจอดรถก็กว้างนะคะ ส่วนใครมาแล้วก็อยากช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจก็ ช่วยจับจ่ายซื้อสินค้าชาวบ้านรอบๆวัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตาม วีวี่สตอรี่ วีวี่รู้โลกรู้ค่ะ